สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายเน้นเป็นลายโฆษณานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สามสิบเก้า บาทนะคะ
อ่าสามสิบแปดบาทสามสิบเก้าบาท
อ่าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่
ใช่แล้วค่ะ อ่านะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายเน้นเป็นลายโฆษณา สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าวันพฤหัสบดีที่สดใสรายการสุดท้ายของวันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่ยัง ซี เอฟ ไม่ทันนะ
จ้ะ
ที่ยัง ซี เอฟ ไม่ทันรอบนี้ต้องเอาให้ทันนะ
อ่า
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
ลูกเดียวลูกสุดท้ายและท้ายสุดค่ะพี่แอ๋ว
เป็นหมวด ยืดผู้ชาย เน้นเป็นลายโฆษณา ไม่เอาสกรีนสกรีนมีเย้อะแล้ว
ใช่แล ว ค่ะ
ไม่เอาสกรีน เอาผ้าใหม่สะอาดค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
เอาเป็นตัวหนังสือ ใส่แล้วไม่เบื่อค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกเทศกาลนะคะ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ คุณผู้ชายก็ใส่ดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะสวยๆเลย งานสวยๆเลยลูกค้าค่ะค้าสีสันมาเลยลูกค้าค่ะค้าไซส์มาให้ดูอุ้ยอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะลูกค้าค่ะ อ่ะสวยๆเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะราคา แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบนี้
จ้ะ
วันนั้นเรารีวิวเป็นเสื้อยืด big size
ใช่แล
รีปักห้มดเลย
ว อ่าหมดปุ๊บ้
วันนี เราก็อยากให้หมดเพราะว่ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
จ้ะ ใช่แล้ว
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดีย
เท่านั้นนั้นนั้นลูกค้าจ๋า
ว พ่อค้าท่านไหนแม่ค้าท่านไหนที่ชอบเนื้อผ้าใหม่สะอาดค่ะ
ใช่จ้ะ
เน้นเป็นสะอาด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 
ค่ะ
รหัสนี้เลย
หมวดนี้เหมาะมาก
หมวดนี้เลยขายดีมาก ลดต้นทุนซักรีด แทบจะไม่ต้องซักแทบจะไม่ต้องรีดค่ะ ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย ราคาต่อชิ้นก็ถือว่าประหยัดนะ
ใช่ค่ะ
สามสิบแปด บาท สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ มีแค่ลูกรีวิวนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าจะสนใจ
ใช่แล้ว
เอฟ ได้เลยนะคะ
ป้าอ่านี่ของฟรุตนะคะแบรนด์ก็จะประมาณนี้ลูกค้าของโอนี่ผ้าห้าสิบด้วยอันนี้ผ้าห้าสิบห้าสิบนะคะมีงานฟรุตมีงานกิลเด้นนะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่ของงานเสื้อยืดเลยนะคะ
ใช่ค่ะพลาดไม่ได้เนาะสองแบรนด์นี้ต้องมีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ฟุตกับยูเดนของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อย่างอื่นเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
อาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังอยู่ในนี้ก็ได้ใครจะรู้แต่เรารู้อย่างเดียวว่าผ้าใหม่สะอาดค่ะผ้าใหม่สะอาดเกรด
ใช่
A ไซส์ก็บ้านเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะลูกค้าจ๋าไซส์ก็ไซส์ของคนไทยทั่วๆไป
ทั่วทั่วไปเลยลูกค้าใส่ได
ทั่วๆไปจ้ริงๆลูกค้าจ๋า
ทั้งหญิงทั้งชายใส่ได้หมดเลย
ทั่วไปจริงๆไซส์ประมาณไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าของชายไทยเราทั่วๆไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะตรงนี้เป็น made in Thailand โอ้ made in Thailand
Made in ยู เอส เอ
เอ๊ะโอ้ยลูกค้าค่ะคนไทยใส่ได้คนไทยใส่ได้ made in Thailand
Made in Thailand ก็มาแต่ก็ไม่แต่ว่า ก็ไม่แปลกนะแต่ก็ไม่แปลกนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่ เรื่อง Made in นะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีนะว่าจะมาจากตรงไหนจุดไหนยังไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฐานผลิตของเขาต้องบอกก่อนเลยว่าทั่วโลก
ใช่แล้ว
Made in Thailand ก็ไม่แปลก
มีค่ะ มีเหมือนกันนะคะ
ประชากรเราก็เยอะนะคะกล้วย
ใช
ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้
่
หรือจะในไทยไปเที่ยว หรือคนต่างชาติมาเที่ยวในไทยของเราก็ได้นะลูกค้าจ๋า
ได้หมดนะคะ
ได้เหมือนกัน ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นที่นิยมมาก ไม่ใช่แค่ในไทยนะคะสำหรับตัวเสื้อยืด คนทั่วโลกนะลูกค้าจ๋านิยมกันใส่มากสำหรับตัวเสื้อยืดนะ ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะ
ค่ะ
ผ้าไหมสะอาดคุณภาพก็เกรด A นะ สีจะสดๆนิดหนึ่ง
ใช่ สีสวยสดสวยๆอ่ะลูกค้าค่ะ
สีแจ่มมากเหลือง
โอ้โหเกรดเอ เลย ป๊าดอ่ะ
ดำ
ฟ้าค่ะ
แด
ป๊าดส้มได้ไหมคะ
ง ได้มาประชันกันเลยจ้า
ค่ะป๊า
เอามาเอามาเหลืองแดงส้มมาเลยค่ะ
ด ค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลูกค้าจ๋าเอาเลยเอาเลย ฟ้าไปอีกแม่สีทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกได้คำเดียวค่ะว่าแม่สีทั้งนั้นค่ะ
โอ้โหลูกค้าค่ะ
จะเป็นโทนสีอะไรก็สวยจะเป็นโทนสีอะไรก็ใหม่ค่ะ
ป๊า ด
เพราะว่าหมวดนี้เป็นคุณภาพเกรดเอนะคะ
ใช่แล้วงานเกรด เอ ยั่วๆเลยลูกค้าค่ะ สวยๆเลยราคา แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะป๊าดรับไปเลย สี่สิบห้า กิโลมีประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ตัวกันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะคุ้มมาก
คุ้มมาก
สะอาดเลย
ค่ะ
ได้เลย ขายเสื้อยืดอยู่แล้ว ถ้าไม่มีหมวดนี้ถือว่าพลาดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก้อนนี้โอ้โหพับมาเป็นชั้นๆเลย
ค่ะ ใช
พับมาเรียบร้อย่มาก แต่ว่าแต่ละกระสอบแต่ละลูก ทุกหมวด ทุกสินค้า ทุกประเภทของทางบริษัทบัคเรา
ยังไงคะพี่แอล
ไม่ได้การันตีว่ากระสอบไหนจะพับไหม
ใช
พับไห่มพับไม่พับไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ค่ะ
ค่ะ
มีแค่รีวิวนี้เท่านั้น
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นลูกค้าค่ะ
เท่านั้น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 นะลูกค้าจ๋าเท่านั้นนะคะ
มันนั่นแห้งแท้
เพราะว่ามีแค่เท่านี้เท่านั้นนะลูกค้าจ๋ารออีกรอบก็ช่วงประมาณการสิ้นเดือนเลยกันเลยทีเดียวนะคะ
มีแค่เท่านี้ มีแค่เท่านี้กับเท่านั้นแค่นั้นเอง
ใส่ก็ได้
ค่ะทรงก็ดี
คุณภาพก็ดีส่งก็โดนนะคะลูกค้าจ๋าสีก็เด็ดนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับ
ค่ะ ได้หมดเลย
รหัสนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อุ้ยฮาเน็ตเยอะอยู่นะฮาเน็ตหลายตัวเลยลูกค้าค่ะสี่ห้าตัวแล้วนะคะ ที่เจอไปอ่านี้ฮาเน็ตนะคะฮาเน็ตลูกค้าค่ะสวยๆเลย สีดำลายสกรีนสวยๆนะคะ
อุ้ยสวยมาก เด็ดเลยแต่ว่าถ้าเป็นพี่ใส่นะ
ค่ะ
พี่จะใส่โฆษณาเพราะว่ามันไม่เบื่อดี
ใช
ใส่ได้เลย่นะลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
บางอ่าตัวจะบางบางตัวจะเป็นแบบว่า อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าอุ้ยสวยอ่ะ
หลักๆของเขาไม่ได้เน้นเป็นสกรีนค่ะ แต่ถ้าเป็นหมวดเสื้อยืดลูกค้าจ๋าเราของเราหลากหลายนะ
ค่ะ โอ้หลากหลายรายการมาก
ลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายยืดประมาณแบบนี้
ค่ะ
เรามีมัดย้อม ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขายมัดย้อม
มัดย้อมมีอะไรคะ
เรามีเป็นสามส่วนเกรด A เกรด B
ค่ะ
เราไม่ได้ขายลูกค้าไม่ได้ขายสามส่วนเกรด A เกรด B
อ่าขายอะไรต่อคะ
เรามีเป็นเสื้อขาว
อ่า ไม่ได้ขายเสื้อขาวแล้วคะพี่แอ๋ว
ไม่ได้ขายเสื้อแต่ว่าเสื้อขาวต้องแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงขาวเรามีตั้งแต่ไซส์เล็กและ big size
อ่า
อ่านะแล้วเราก็มีทั้งเกรด A และเกรด B
จ้ะ
นะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเสื้อขาวนะคะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นแขนยาว
อ่ามีหมด
อ่า แขนยาวเราจะมีมาทั้งงานรวมและไม่รวมนะลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกเช็คราคาได้
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้ขายแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นเสื้อยืดเกรด
ค่ะ
B อ่า
อ่ามี
เสื้อยืดเกรด B ของเรานะลูกค้าจ๋าจะมีงานญี่ปุ่นนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้าไม่ได้ขายไม่อยากขายเกรด
ยังไงคะพี่แอ๋ว
B อยากขายเกรด A เลย
อ่ะทำยังไงดี
ก็ยืดหมวดนี้
ตามหมวดนี้เลยแนะนำแนะนำลูกค้าค่ะ
อยากไม่ไม่ไม่อยากขายเสื้อยืดสไตล์แบบนี้
ยังไงอีกคะ
อยากขายเป็นยืดแบนๆเรามีเป็นงานยุโรป
อ่ะ มีค่ะเป็นแบรนด์กีฬาล้วน
เรามีเป็นงานยุโรปนะลูกค้าจ๋าอยากได้เป็นแบนๆล้วนนะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเป็นแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
อยากได้เป็นรูปภาพเยอะๆสกรีนเยอะๆเราก็มีเป็นเสื้อยืดเน้นลายสกรีนจ้า
แบบไหนอีกพี่แอ๋วค่ะ ค่ะ อ่า
เราก็มีเป็นเสื้อยืดผู้ชายเน้นลายสกรีนจ้าลูกค้าจ๋ามีเป็นเสื้อยืดเน้นลายสกรีนจ้าครบยัง
สว
ครบยังยังไม่ครบนะยังไม่หมดนะ
ยๆ ครบยัง ยังอีกเหรอคะพี่แอ๋วคะ
ยังไม่หมดนะ
โอ้ของเรามีหลากหลายมาก
ยังไม่หมดนะยืดมีตั้งแต่เกรด A เกรด B ยืดสกรีนนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นยืดทั่วๆไปนะลูกค้าจ๋ามีหลายนะ
หลายรายการ
มีหลายยืดนะ
หลายรายการเลยลูกค้าค่ะอ่ะใกล้แล้วพี่เอ๋ว แต่กล้องเราส่งซิกแล้วใกล้จะหมดเวลาใกล้จะหมดเวลานะคะลูกค้าค่ะอ๋อ่
ใช ค่ะคุมคุมเยอะๆนะลูกค้าจ๋าคุมคุมเยอะๆอ่ะอ่ะรายการนี้นานๆทีจะมีรีวิวเดี๋ยวเราขอต่อท้ายเวลาให้ลูกค้า
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ รีวิวนานๆแล้วกัน
ใช่ค่ะรีวิวให้ลูกค้าดู
ค่ะ
เพลินๆกันไปเลย
ใช่แล
นะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ายืดถือว่าหลากหลายนะ
้ว เยอะมาก
บริษัทบัคนี่เอาทุกอย่างนะลูกค้าจ๋าต้องเอาทุกอย่างนะ
เอาทุกอย่าง
ลูกค้าถามมาเรามีทุกอย่างนะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า
ขอแค่คุณถามมา
ใช่ค่ะขอแค่ลูกค้าถามมานะเรามีทุกอย่างนะเราเอาทุกอย่างนะแต่นะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ยังไงต่อพี่
แต่นิดนึงแต่ถ้าอันไหนที่บริษัทบัคของเรายังไม่มี
แต่แตรแตร ค่ะ
ลูกค้าแจ้งเข้ามาได้
แจ้งมาได
แจ้งมาได้เลย้ค่ะหาแบบนี้ให้ได้ไหมสไตล์แบบนี้ให้ได้ไหม
ค่ะ แจ้งเข้ามาก่อนลูกค้าค่ะ
แจ้งเข้ามาได้ถ้าขายแอดมินได้เลยค่ะว่าหาให้ได้หรือเปล่าหรือว่าดีลกับพนักงานขายท่านไหนไว้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าก็ทักหาน้องเขาได้เลยเมื่อที่แจ้งไม่ได้ขายหมวดนี้แต่ว่ายืดของเราเยอะมาก
อ่า โอ้หลายรายการมากลูกค้าจ๋า
มัดย้อมก็มี
ค่ะ
ไม่มัดก็มี
มัดไม่มัดก็มี
อยากมัดก็มัดไม่อยากมัดก็ไม่มัดนะลูกค้าจ๋ามีเยอะมาก
ค่ะ เยอะเยอะจริงลูกค้าค่ะ
ยิ่งเป็นรหัสนี้ค่ะราคา แปดพันห้าร้อย บาทค่ะอ่าไม่
ส สวยสวยลูกค้าค่ะ
ใหม่มากลูกค้าจ๋าดู
ใหม่จริงใหม่จริงใหม่มากลูกค้าค่ะ
เน้นย้ำค่ะ พับไม่พับแล้วแต่ทางต่างประเทศนะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีพับไม่พับเลยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องใหม่เรื่องความสะอาดของเราคุณภาพเกรด
ค่ะ
A นะคะแต่ว่าเกรด A เกรด B ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน
ยังไงคะ อ่า
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋ามาดูสินค้าหน้างาน บางประเภท บางหมวด
มาดูก่อ
มาดูก่อนหน้างานนะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะ
น
บางประเภทหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยลูกค้ามีแต่ตัวสวยๆค่ะ
ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะผ่านมาแถวๆนี้นะลูกค้าจ๋าแวะ มาชิมไอติมเย็นๆแป๊บซี่หวานๆมาดูก่อนได้
อ่า นะคะ เข้ามาเยี่ยมชมบริษัทเราก่อนได้ลูกค้าค่ะมาดูก่อน
เพราะว่าเราเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ ลูกค้าค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวไม่มีวันหยุดลูกค้าค่ะ วันแม่นี้ก็ไม่หยุดลูกค้าค่ะ เข้ามาได้เลย เสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะยิ่งเป็นวันแม่นะลูกค้าจ๋าแล้ว
ค่ะ
อาจจะพาครอบครัวไปทำบุญหรือว่า
ค่ะ
แวะมาดูก็ได้นะลูกค้าจ๋าแวะเข้ามาที่บริษัทบัคของเราได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเปิดทุกวัน
ได้เหมือนกัน ค่ะ
วันแม่ก็ไม่หยุดวันพ่อก็ไม่หยุดนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเปิดทุกวันนั่นเองนะคะ
จ้ะ ใช่
ไม่ได้ดูผ้าห้าสิบให้ลูกค้าเลย
ลูกค้า อยากให้ดูลวดลายอ่ะลูกค้าค่ะอยากให้ดูหลายๆตัว
ไม่ได้ดูผ้าอะไรให้ลูกค้าเลยค่ะ
เที่ยวค่ะทำไมไม่ดูล่ะคะ
ดูค่ะ เวลาก็จะหมดแล้วนะลูกค้าจ๋าดูค่ะลูกค้าจ๋าพับมาเรียบร้อยมากแต่เรื่องใหม่เรื่องสะอาดยอมเถอะค่ะ
ค่ะ ใช่
ลูกค้าจ๋า
โอ้โหใหม่มากลูกค้า
ยอมเขาเถอะค่ะอุ้ยตัวนี้เป็นรีบอกจ้า
ว้า
แบรนด์ก็ไม่ได้ดูซะด้วยค่ะก้อยค่ะ
ว ค่ะ ไม่ได้ดูให้เลย
ตัวนั้นดูแบรนด์แป๊บเดียวรีบอกซะเลยนะ น้ำค่ะ เอาน้ำค่ะมาซะ
น้ำโอ้
โอ้ยน้ำก็มาเลยดิ
คิดถึงน้ำแล้
ไม่ไม่ได้คิดถึงค่ะ
ว
แต่ว่ามันไปเอง ล่าสุด
อัตโนมัติ
ล่าสุดอัตโนมัติ
ไปเองอัตโนมัติแล้วนะคะล่าสุดนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะเป็นเพียงประมาณการเป็นเพียงประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าต้องการสินค้าหมวดผู้ชายอย่าลืมคิดถึงบริษัทบัคกันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้ว
มีทุกอย่างจริงๆเนาะ
ป้า
อันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชาย
จ้ะ
เน้นเป็นรายโฆษณา หรือว่าจะเน้นเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณภาพเกรด A นะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะลูกค้าจ๋าอาจำนวนชิ้นประมาณการ
จ้ะ
สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ประมาณการค่ะ สามสิบแปด บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก สอง ช่องทางให้ติดตามคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ